คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเจาะนะครับตำแหน่งของรูใส่ลูกบิดนะครับถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยจะเจาะอย่างไรเรามาดูวิธีการกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เรานะครับหาตำแหน่งที่เราจะเจาะลูกบิดก่อนนะอย่างของผมเนี่ยก็หาตำแหน่งที่มันเป็นตำแหน่งล็อกนะครับเราจะใช้ฉากนะครับขีดเส้นตามแนวฉากตรงนี้เข้าไปเลย รวมถึงด้านข้างนะครับที่เป็นความหนาของประตูด้วยนะครับ ก็ขีดเส้นเดียวกันเลยนะครับ ให้มันเชื่อมต่อกันตรงนี้นะครับ ให้วัดนะครับ ระยะจากขอบเนี่ยมาที่ ตำแหน่งตรงนี้นะครับหกเซนแล้วก็ขีดเส้นไว้เลยนะครับ ตรงนี้ อย่างด้านข้างนะครับ ตรงนี้มันหนาอยู่ที่อันสามสิบห้านะครับ เราก็จะ เจาะรูตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ให้อยู่ตรงกลางของความหนานี่แหละครับ รูตรงนี้ ส่วนเซตอุปกรณ์ในการเจาะนะครับ ให้ซื้อเป็นเซตแบบนี้มานะ อยู่ประมาณร้อยกว่าๆนะครับ จะมีทั้งดอกเจาะห้าสิบสี่ แล้วก็ดอกเจาะด้านข้างนะครับ ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบสอง มิลมาให้เลยนะครับ ถัดมานะครับอีกรูนึงนะครับ ด้านหนาความหนาเราก็ใช้ดอกตัวนี้นะครับ ดอกใบพายนะครับที่เขามีมาให้ นี่ครับไล่เจาะตรงนี้เลยนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เจาะให้ทะลุไปหารูใหญ่รูแรกที่เราได้เจาะไว้นะครับ นะครับ จะทะลุถึงกันแบบนี้นะครับ เนี่ยถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ